สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ เราก็ได้ก้าวเข้ามาสู่เดือนสุดท้ายของปีนี้กันแล้วนะคะ เรามาเช็คชะตามาวางแผนชีวิตเพื่อเตรียมตัวรับปีใหม่รับศักราชใหม่กันค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎค่ะ ชาวกรกฎท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกรกฎก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กรกฎาคมจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คดวงชะตาประจำเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันเลยนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้ดาวพระศุกร์โคจรมาเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมเลยนะคะ และดาวพระอังคารก็โคจรเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นมา และในถัดมาค่ะคือช่วงวันที่เจ็ดธันวาคม ดาวพระพุธมีการโคจรพักองศาประกอบกับช่วงกลางเดือน ดาวพระอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีธนู ส่งผลดีต่อดวงชะตาอย่างต่อเนื่องค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎว่าในช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรนะคะ ในช่วงต้นเดือนนะตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมเลยเนี่ยดาวพระศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณเนี่ยโคจรโดดเด่นนะได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตา มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะได้จัดการหลักทรัพย์ที่ทางบ้านรถที่ดินได้ทรัพย์สินใหม่ๆนะคะ บางคนได้ซื้อบ้านใหม่ ได้ซื้อรถใหม่ ได้กิจการใหม่ ได้ย้ายทำเลใหม่ อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ คือจะมีความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เข้ามา บางคนนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎต้องการขายขายที่ขายทางหรือมีที่ดินเยอะอยากจะแบ่งขายนะคะ ไปแบ่งโฉนดหรือว่าอยากจะขายคันเก่าเพื่อที่จะออกรถคันใหม่เนี่ยค่ะ ลักษณะเนี้ยก็จะมีเกณฑ์ได้ทำแล้วก็จะจัดการได้สำเร็จด้วย บางคนจัดการเกี่ยวกับมรดกอย่างนี้ก็ได้นะ ชาวลัคนาราศีกรกฎในตลอดทั้งเดือนธันวาคมเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภจากเลขบ้านเลขรถเลขสำนักงานนะคะเลขร้านค้าของคุณแบบนี้ก็ได้นะคะถือว่าเป็นจังหวะดีๆเลยทีเดียวและไม่พอเท่านั้นก็จะมีเกณฑ์การข้องเกี่ยวกับญาติพี่น้องอาจจะมีกิจกรรมร่วมกันกับญาติพี่น้องบ่อยมากขึ้นมีการปรึกษาหารือกับญาติพี่น้องมีการท่องเที่ยวร่วมกันนะคะหรือว่ามีการเอ่อเขาเรียกว่าร่วมกิจกรรมที่มันเป็นงานมงคลด้วยกันอย่างเช่นงานขึ้นบ้านใหม่งานบวชงานแต่งอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะถือว่าเป็นกะเกณฑ์ที่ดีชาวลัคนาราศีกรกฎหลายๆคนก็มีเกณฑ์ได้ย้ายที่หลับที่นอนด้วยนะอาจจะได้ไปค้างคืนอยู่ที่รีสอร์ทโรงแรมหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันมีความหรูหราก็ได้เดินทางไปท่องเที่ยวที่อื่นเปลี่ยนบรรยากาศการหลับการนอนอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันคุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภจากคนเพศหญิงด้วยนะคะถ้าเกิดชาวลัคนาราศีกรกฎต้องการความช่วยเหลือก็ขอให้มองถึงคนเพศหญิงก่อนมีเกณฑ์ที่เขาจะอุปถัมภ์ค้ำจุนคุณมากกว่าคนเพศชายไม่ได้หมายความว่าคนเพศชายจะไม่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 เกื้อกูลนะแต่ว่าคนเพศหญิงเนี่ยจะช่วยเหลือดีมากกว่าเท่านั้นเองในระยะนี้นะคะญาติพี่น้องช่วยเหลือเกื้อกูลดีค่ะช่วงนี้นะมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีกรกฎได้ของมีค่าได้ของมีราคาได้ของใหม่เข้าบ้านได้ของที่ถูกใจบางคนได้ลาภปากได้ทานอาหารอร่อยได้เครื่องประดับนะคะได้ของตกแต่งบ้านได้ของตกแต่งรถหรือมีเกณฑ์ที่คุณได้ไปทำผมใหม่นะคะไปเสริมความงามไปฉีดผิวไปเอ่อเขาเรียกว่าทำอะไรนวัตกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับใบหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เพราะดาวพระศุกร์เนี่ยก็เป็นดาวของความสวยความงามมันจะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นจะดูดีมีออร่ามากขึ้นมีเสน่ห์มากขึ้นนะคะคุณจะดึงดูดเพศตรงข้ามได้ดีมากขึ้นด้วยเช่นกันในระยะนี้ทำธุรกิจหรือกิจการงานใดที่เกี่ยวข้องกับอาหารการกินเครื่องอุปโภคบริโภคนะคะหรือแม้แต่กระทั่งการ ความงามนะคะเสื้อผ้าหน้าผมก็จะมีมุมที่ดีนะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ ดาวการเงินของคุณคือดาวพระอาทิตย์ในขณะนี้โคจรอยู่ในจุดปุตตะของดวงชะตาเป็นพินทุบาทด้วยนะคะการที่ดาวพระอาทิตย์มาอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นพินทุบาท เงินจะมีเข้าหลายทางแต่ก็มีเกณฑ์ที่จะจ่ายไปหลายทางเช่นเดียวกันถ้าพูดถึงในเรื่องของการหาเงินหารายได้เนี่ยมีกะเกณฑ์ที่ดีนะคุณจะเจอช่องทางทำเงินใหม่ๆคุณจะเจอลู่ทางใหม่ๆโอกาสใหม่ๆทางการเงินจะเข้ามามากขึ้นแต่ถ้ามองในในแง่มุมของรายจ่ายก็จ่ายไปเยอะเช่นกันค่ะจ่ายไปกับบุตรบริวารจ่ายไปกับลูกน้องจ่ายไปกับสัตว์เลี้ยงนะคะอย่างที่บอกไปว่าดาวการเงินนั้นเป็นพินทุบาทมันจะจ่ายจุกจิกมากยิ่งขึ้นมีเกณฑ์จ่ายเงินแปลกๆด้วยจ่ายไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องหรือบางทีคุณสั่งซื้อของในออนไลน์ในอินเทอร์เน็ตแล้วมันได้ของมาแบบไม่ตรงปกนะคะหรือมีเกณฑ์จ่ายไปกับสุขภาพ จ่ายเงินไปกับเหตุการณ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะจ่ายเงินไปกับการซ่อมแซมรถยวดยานพาหนะจ่ายไปกับการลงทุนงานต่อยอดงานจ่ายไปกับงานเลี้ยงงานสังสรรค์ลักษณะนี้เป็นต้นนะคะรายจ่ายเนี่ยค่อนข้างจุกจิกชาวลัคนาราศีกรกฎยังต้องวางแผนการเงินการทองนะแม้ว่าคุณจะหาเงินได้จากหลากหลายทางแต่รายจ่ายในเดือนธันวาคมนี้เนี่ยมันจะเยอะมากขึ้นก็ต้องดูกันให้ดีๆด้วยนะคะอย่าเจออะไรที่มันลดราคาหรือทำโปรโมชั่นแล้วตกเป็นทาสการตลาดจนเกินไปนะมันจะใช้เงินเยอะเลยทีเดียวนะเป็นช่วงเดือนที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะได้งานใหม่ได้โปรเจกต์ใหม่ได้กลุ่มลูกค้าใหม่ๆแล้วก็มีคนมายินเอ่อเขาเรียกว่ายกย่องยนยอสรรเสริญคุณเนี่ยประมาณนี้นะคะชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยอย่าเพิ่งไปหลงกับคำยกย่องหรือสรรเสริญนะ เขาอาจจะพูดเพื่อที่จะหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างก็เป็นไปได้เพราะว่าดาวไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่เอ่อที่ดีมากเท่าที่ควรนะมาเป็นพินทุบาทด้วยมันอาจจะมีมุมของความเสียหายเกิดขึ้นอันนี้ก็ต้องบอกต้องเตือนกันไว้นะคะส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยอยู่ในกะเกณฑ์ที่ดีค่ะคุณมีโอกาสที่จะได้คนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาทำให้คุณชุ่มชื่นหัวใจสำหรับคนที่ยังโสดนะส่วนใครที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วมีกิจกรรมทำร่วมกันกับคู่รักมากขึ้นมีเกณฑ์การเดินทางด้วยกันมีการคุยกันในเรื่องของบุตรนะคะเรื่องของการวางแผนการมีลูกการซื้อบ้านซื้อรถการลงทุนต่างๆนั่นเองค่ะในระยะนี้เสริมสักหน่อยในเรื่องของการงานต้องให้เครดิตบริวารให้เครดิตลูกน้องให้มากแล้วเขาจะเกื้อกูลคุณดีเขาจะสนับสนุนและ support คุณดีมากเลยทีเดียวนะคะสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะต้องระมัดระวังคือการมีปัญหากับคนรอบข้างมีเกณฑ์ที่คุณจะทะเลาะจะปะทะกับเพื่อนร่วมงานกับเพื่อนในคณะเพื่อนในรั้วโรงเรียนเดียวกันเพื่อนบ้านนะคะหรือว่าญาติพี่น้องของคุณหรือแม้แต่กระทั่งมีประเด็นทางโซเชียลทะเลาะกับคนในโซเชียลเฉยเลยอารมณ์เสียหงุดหงิดกับคนในโซเชียลลักษณะนี้ก็เป็นไปได้เพราะว่าดาวเจ้าเรือนสหัชชะของคุณนั้นโคจรมาอยู่ในจุดอริของดวงชะตานั่นเองนะคะมันมีเกณฑ์ที่จะเจอกับคนที่พูดจาไม่รู้ความไม่รู้จักกาลเทศะด้วยรวมไปถึงการเดินทางของคุณมันมีเกณฑ์คลาดเคลื่อนสมมุติว่าจะเดินทางวันพุธปรากฏว่าโดนเลื่อนให้เป็นวันพฤหัสโดนเลื่อนให้เป็นวันศุกร์สมมุติว่านัดกันสิบโมงโดนเลื่อนมาเป็นตอนเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะเจอกับการถูกเลื่อนเลื่อนนัดเลื่อนสัญญานะคะไม่ทำตามที่พูดลักษณะนี้จะเจอได้นะคะสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังอีกประการหนึ่งคือเรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะสุขภาพตามีเกณฑ์ใช้ตาเยอะนะคะไม่ว่าจะมองหน้าจอโทรศัพท์อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์และก็ระบบเลือดด้วยนะบางคนปวดหัวไมเกรนความดันลักษณะนี้ต้องดูแลให้ดีปฏิบัติตัวตามแพทย์เอ่อขออภัยค่ะปฏิบัติตัวตามคำแนะนำของแพทย์ของหมอให้ดีนะคะคร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกรกฎทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมายจะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ เราก็ได้ก้าวเข้ามาสู่เดือนสุดท้ายของปีนี้กันแล้วนะคะ เรามาเช็คชะตามาวางแผนชีวิตเพื่อเตรียมตัวรับปีใหม่รับศักราชใหม่กันค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวสิงห์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คดวงชะตาประจำเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันเลยนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้ดาวพระศุกร์โคจรมาเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมเลยนะคะ และดาวพระอังคารก็โคจรเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นมา และในถัดมาค่ะคือช่วงวันที่เจ็ดธันวาคม ดาวพระพุธมีการโคจรพักองศา ประกอบกับช่วงกลางเดือน ดาวพระอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีธนู ส่งผลดีต่อดวงชะตาอย่างต่อเนื่องค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวสิงห์คะในระยะเดือนธันวาคมนี้เนี่ยดาวพระพุธซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระของคุณ โคจรเป็นประโคจรผิดปกติคือโคจรพักองศาด้วยนะคะ คุณต้องระมัดระวังการใช้จ่ายของคุณให้มากขึ้นนะ ขอเข้าสู่ในเรื่องของการเงินการทองเลยนะ มุมในแง่ของรายจ่ายเนี่ยมันจะเยอะขึ้นนะคะ มันจะมีเกณฑ์จ่ายจุกจิกจ่ายกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง จ่ายไปกับการเดินทางก็เยอะ จ่ายไปกับยวดยานพาหนะ เอ่อ จ่ายไปกับรถราของตัวเองก็ได้ ซ่อมแซม ทำนุบำรุง maintenance ต่างๆ มันมีค่าใช้จ่ายเหล่านี้เกิดขึ้น รวมไปถึงการจ่ายที่เกี่ยวข้องกับบริวาร สัตว์เลี้ยงลูกน้อง จ่ายไปกับการลงทุนลักษณะนี้ด้วยนั่นเองนะคะ นะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะ แต่ว่าแม้ว่าคุณจะจ่ายเยอะยังไง รายรับก็ยังดีอยู่นะคะ คุณยังมีเกณฑ์ที่จะหาเงินได้ แล้วชาวสิงห์เนี่ยเป็นคนที่มีไอเดีย มีหัวคิดในการทำงานดีนะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ไม่ต้องกังวลเลย เงินจะเข้ามาตลอด เงินจะผ่านมือตลอด เพียงแต่ว่าถ้าคุณรู้จักเก็บรู้จักออมเนี่ย มันก็จะมีเงินเก็บเงินออมได้ แต่ถ้าคุณไม่วางแผนการเงิน ไม่รู้จักเก็บ ไม่รู้จักออม ใช้เงินฟุ่มเฟือย ใช้ไปกับเรื่องที่ไม่เกิดประโยชน์ มันก็จะหมดแล้วก็ช็อตได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นลักษณะของการเงินในเดือนธันวาคมนี้ก็จะเป็นไปได้ทั้งสองแนวนี้นั่นเองนะคะ ดาวพระศุกร์เป็นเกษตราธิบดีในเรือนสหัชชะตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวพระศุกร์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ และเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะของคุณ เมื่อโคจรมาได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งในเรือนสหัชชะแบบนี้ ส่งผลดีต่อด้านการงานให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นอย่างมาก ประการแรกเลยนะ งานที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงาม งานที่เกี่ยวข้องกับอาหาร เครื่องดื่ม เครื่องอุปโภคบริโภค ของใช้ในชีวิตประจำวัน เครื่องประดับ เครื่องสำอาง งานที่เกี่ยวข้องกับเสื้อผ้าหน้าผมต่างๆ จะมีเกณฑ์คึกคัก จะมีเกณฑ์ที่ดีมากยิ่งขึ้น และงานที่เกี่ยวข้องกับการเป็นนายหน้าตัวกลางตัวแทนก็จะมีความคล่องตัว คุณจะพูดคุย คุณจะเจรจา คุณจะสื่อสารได้อย่างมีเสน่ห์ จะมีวาทศิลป์ในการพูดที่ดีเยี่ยมมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ส่วนในแง่มุมของการทำงานเนี่ยขอเสริมสักนิดนึงว่าช่วงนี้คนรอบข้างให้การช่วยเหลือเกื้อกูลดี ขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างได้เลยนะคะ เวลาที่คุณเดือดร้อน เวลาที่คุณมีปัญหาเนี่ยคุณก็จะไม่โดดเดี่ยว ไม่หัวเดียวกระเทียมลีบนะ การงานถือว่าเฮงมากๆนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะ ดาวกัมมะโคจรโดดเด่นแบบนี้ จะมีข่าวดีในแง่มุมของคนที่ตกงานด้วยนะใครที่ว่างงาน ใครที่ตกงาน หรือคนที่อยากเปลี่ยนงาน ระยะนี้ทำได้เลยในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ คุณจะเจองานใหม่ที่ดีกว่าเดิมอ่ะ อาจจะใกล้บ้านกว่าเดิม หรือว่าเงินเดือนมากกว่าเดิม มีความอุดมสมบูรณ์มากกว่าเดิม สวัสดิการดีกว่าเดิม อย่างนี้ก็ได้ หรือถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นเจ้าของกิจการ มันก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการขยับขยายงานเข้ามานะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะได้ลูกค้ารายใหญ่ ได้ลูกค้าใหม่ มีเกณฑ์ที่ลูกค้าเนี่ยเขาจะบอกปากต่อปาก ทำให้ร้านของคุณ ผลิตภัณฑ์ของคุณมีชื่อเสียงในวงกว้างมากยิ่งขึ้น ลักษณะนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ถือว่าโดดเด่นจริงๆนะในเรื่องของการงานนะคะ และไม่พอเท่านั้นคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางเพราะงานด้วย อาจจะเป็นลักษณะของการไปอบรม ไปสัมมนา ไปพบปะลูกค้า ไปเก็บเงินลูกค้าอย่างนี้ก็ได้นะ ไป present งานก็ได้นะคะ จะเป็นช่วงที่คุณนั้นเจอผู้คนเยอะมากขึ้น การเข้าสังคม ไม่ว่าจะเป็นการเข้าสังคมกับเพื่อนฝูง หรือเข้าสังคมเพราะงานก็ตามแต่ นะคะ มันจะก่อเกิดผลประโยชน์ดีๆตามมาในอนาคต แม้ว่ายังไม่ส่งผลดีในช่วงนี้ แต่ว่าการที่คุณได้เข้าสังคมได้รู้จักคนเยอะ ได้มี connection มันจะส่งผลดีต่อคุณในอนาคตอย่างแน่นอนนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้มีเกณฑ์ได้ติดต่อกับญาติเก่าๆด้วย connection เก่าๆด้วย เพื่อนเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอได้พูดคุยกัน อาจจะเจอกันผ่านทางโซเชียลก็ได้ หรือพบปะหน้ากันเลยก็ได้นะคะ และการเจอกันเนี่ยไม่ต้องห่วงนะว่าเขาจะมาหยิบยืมเงิน มันจะเป็นลักษณะที่เจอกันแล้วมีเรื่องน่ายินดี มีเรื่องเล่าที่ไม่ได้อัปเดตกันมานานมาพูดคุยมาอัปเดตข่าวสาร คุณก็แสดงความยินดีกับเขา เขาก็แสดงความยินดีกับคุณลักษณะนี้ค่ะ มันจะเป็นเรื่องของเอ่อความอยู่ความความอยู่ความเป็นอยู่เป็นไปของแต่ละคนอย่างเงี้ยนะ มันมีเรื่องให้ยิ้มให้หัวเราะประมาณนี้นะคะ และอย่างที่บอกไปว่าดาวพระพุธดาวกระดุมพระนั้นมีการโคจรเป็นประแล้วก็โคจรพักองศาด้วย ชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องระมัดระวังในเรื่องของการให้คนอื่นหยิบยืมเงินนะช่วงนี้ไม่เหมาะเลยที่จะให้ใครหยิบยืมเงินพอให้ยืมแล้วมันมีโอกาสสูงที่จะไม่ได้คืนหรือมีเกณฑ์สูงมากที่เขาจะเบี้ยวหนี้คุณเขานัดว่าเขาจะจ่ายสิ้นเดือนเขาก็เลื่อนไปเป็นสิ้นเดือนหน้าไม่ใช่สิ้นเดือนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมีเกณฑ์ที่จะเจอกับคนที่ไม่พูดไม่รักษาคำพูดหรือพูดแล้วไม่ทำตามหรืออาจจะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจะเจอกับคนที่ไม่รู้จักกาลเทศะมาพูดให้คุณหัวเสียมายั่วโมโหคุณลักษณะนี้ก็ได้นะคะมาทำให้คุณเดือดร้อนมาบูลลี่อะไรอย่างเงี้ยนะดาวพระพุธเนี่ย ก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณด้วยและโคจรอยู่ในจุดปุตตะของดวงชะตามีเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคได้ลาภจากคนที่อายุน้อยกว่าใครที่ชื่นชอบการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะลองเอาตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับลูกหลานบริวารของคุณมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคดูได้มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จนะคุณยังแบบเขาเรียกว่าไงมีช่องทางในการเสี่ยงโชคดีอยู่นะคะเรื่องโชคลาภเนี่ยยังมีสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์และถ้าใครที่มีหัวหน้างานมีผู้หลักผู้ใหญ่มีเจ้านายอย่างเงี้ยคุณจะเป็นจะเป็นจังหวะที่คุณจะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำจุนดีจากผู้หลักผู้ใหญ่มากเลยทีเดียวนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์คะมีความโชคดีเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะบางคนอยากซื้อบางคนอยากขายก็มีเกณฑ์ที่จะได้ทำตามความพึงประสงค์ของคุณซื้อบ้านซื้อคอนโดซื้อรถหรือซื้อทองคำซื้อของที่มีมูลค่ามีราคาหรือบางคนซื้อโทรศัพท์เพราะโทรศัพท์ทุกวันนี้ก็มีราคาแพงนะคะอาจจะได้ของมีค่าของที่พึงพอใจเข้ามาครอบครองบางคนอยากขายก็มีเกณฑ์ได้ติดป้ายติดประกาศมีคนเข้ามาสนใจแม้ว่ายังไม่ได้ซื้อยังไม่ได้ปิดการขายแต่ทิศทางแนวโน้มมันมาดีแล้วมีคนสนใจมีคนพูดถึงที่พักที่อาศัยที่คุณประกาศขายตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะถือว่ากะเกณฑ์ดีแล้วก็มีกิจกรรมที่ทำร่วมกันกับญาติบ่อยมากขึ้นด้วยนะในระยะเดือนธันวาคมนี้สมัยมองว่าเดือนสุดท้ายของปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก นี้จะเป็นเดือนที่สร้างความสุขให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ คือคุณจะไม่เครียดอ่ะ คุณจะมีการวางแผนถึงปีหน้านะ คุณจะมีทางออกให้กับตัวเอง คุณเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น คุณมองโลกตามความเป็นจริงมากขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวสิงห์ทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ เราก็ได้ก้าวเข้ามาสู่เดือนสุดท้ายของปีนี้กันแล้วนะคะ เรามาเช็คชะตามาวางแผนชีวิตเพื่อเตรียมตัวรับปีใหม่รับศักราชใหม่กันค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ค่ะ ชาวกันย์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกันย์ ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกันย์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กันยายนจนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คดวงชะตาประจำเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันเลยนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้ดาวพระศุกร์โคจรมาเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมเลยนะคะ และดาวพระอังคารก็โคจรเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นมา และในถัดมาค่ะคือช่วงวันที่เจ็ดธันวาคม ดาวพระพุธมีการโคจรพักองศา ประกอบกับช่วงกลางเดือน ดาวพระอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีธนู ส่งผลดีต่อดวงชะตาอย่างต่อเนื่องค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ ว่าในช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไร ชาวลัคนาราศีกันคะในระยะตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นช่วงที่ดาวการเงินของคุณนั้นมีความเข้มแข็งเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าดาวพระศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะนั้น โคจรเป็นเกษตราธิบดีนั่นเองค่ะ ดาวพระศุกร์เนี่ยให้ผล ในเรื่องของการเงินการทอง แล้วก็ให้ผลในเรื่องของความรัก ความสุขให้ผลในแง่มุมของความสำเร็จด้วย เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกันจะมีเกณฑ์หยิบจับเงินก้อน จะทำอะไรก็ตามมันจะก่อเกิดผลกำไรที่ดีนะ ช่วงนี้ใครที่ทำการค้าการขายก็มีเกณฑ์ที่จะได้กำไร มีเกณฑ์ที่จะค้าขายคล่อง ธุรกิจใดที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงาม อาหาร เครื่องดื่ม เครื่องอุปโภคบริโภค เครื่องประดับ เสื้อผ้าหน้าผม อาหารเสริม ลักษณะเนี้ยจะมีมุมที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ หรือไม่เช่นนั้นชาวลัคนาราศีกันท่านใดที่เป็นพนักงานประจำ พนักงานบริษัท ข้าราชการ รัฐวิสาหกิจต่างๆ ก็จะมีข่าวดีในเรื่องของการงาน คุณอาจจะได้รับความไว้วางใจ ให้ทำโปรเจกต์ใหญ่ หรือมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง มีเกณฑ์ที่จะถูกได้ เอ่อ ถูกปรับเงินเดือนให้สูงขึ้น ลักษณะนี้ก็ได้ ชาวกันคะจะเป็นช่วงเดือนที่คุณจะออมเงินได้ เก็บเงินได้ อาจจะเริ่มต้นเก็บมาตั้งแต่ต้นปี แล้วก็มีเงินก้อนในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ ตามเป้าที่คุณตั้งใจไว้หรือใกล้เคียงกับเป้าหมายอย่างนี้ก็ได้ รวมไปถึงชาวลัคนาราศีกันท่านใดที่รอเงินเก่า เงินเคลมประกัน เงินค้างคา เงินตกเบิกต่างๆ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับมาด้วย ชาวลัคนาราศีกันท่านใดที่ทำเรื่องกับธนาคาร หรือบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆ ต้องการกู้ ต้องการยืม อยากจะทำสินเชื่อ ก็มีเกณฑ์ที่จะกู้ได้กู้ผ่าน ทิศทางในเรื่องของการเงินเนี่ยดีเลยทีเดียวนะคะ และชาวกันนะ สมัยต้องบอกเลยว่าเป็นจังหวะเดือนที่คุณมีเสน่ห์มากๆมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้าม ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายนะคะ คนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยจะผิวพรรณผุดผ่องผ่องใสนะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณจะรักสวยรักงามมากขึ้น คนที่เป็นเพศชายเนี่ยก็จะมี คนรอบข้างเป็นผู้หญิงนะคะ มาข้องแวะข้องเกี่ยว มาจีบมามีมิตรภาพสัมพันธไมตรีที่ดีกับคุณ ลักษณะนี้ค่ะจะมีให้เห็นนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่มีเสน่ห์ดึงดูด บางทีเขาเข้ามาข้องแวะข้องเกี่ยวไม่จำเป็นว่าเขาจะต้องมาชอบคุณในแง่มุมของความรักความใคร่นะ อาจจะมาข้องเกี่ยวกันในเรื่องของการงานก็ได้ แต่ว่าจะมีมุมที่ข้องเกี่ยวกับเพศตรงข้ามมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ชาวลัคนาราศีกันมีเกณฑ์ที่จะได้ของที่พึงพอใจ คุณจะได้เดินทางไกล ได้ไปท่องเที่ยว ได้ไปทำบุญ หรือมีเกณฑ์ได้เครื่องประดับ ได้ของตกแต่งบ้าน ได้ของตกแต่งรถ มีเกณฑ์ที่จะได้เสริมความงาม ได้จัดการบ้านรถที่ดินด้วยในระยะนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีกันหลายๆคนเนี่ยก็จะมีการจัดการเกี่ยวกับมรดกที่ทางก็เป็นไปได้นะคะ ในระยะนี้คุณจะมุ่งในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัว มุ่งหาผลประโยชน์เข้าครอบครัวเข้าตัวคุณเอง คุณต้องการสร้างความมั่นคง คุณจะคิดถึงเรื่องเงินเงินทองทองมากขึ้น ดาวการเงินโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีแล้วอะไรก็ตามที่ทำแล้วได้เงินได้กำไร คุณก็จะวิ่งเข้าหาสิ่งนั้น คือมีความกระตือรือร้นในเรื่องของการหาเงิน ซึ่งสมัยมองว่าดีเลยทีเดียว แล้วมันก็จะมีข่าวดีเกี่ยวกับด้านการเงินเข้ามา ในระยะเดือนธันวาคมนี้ดาวพระพุธโคจรพักองศาอยู่ในราศีพิจิกชาวลัคนาราศีกันเนี่ยจะต้องระมัดระวังความคิดความอ่านของตัวเองนะคะ บางทีความคิดคุณเนี่ยอาจจะคิดไปในแง่ลบ อาจจะคิดไม่ดี แล้วมันสื่อสารออกมาทางสีหน้าแววตาหรือคำพูด คนจะสัมผัสได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังความคิดด้วย และก็แล้วก็ต้องระมัดระวังคำพูดคำจาด้วย บางทีการพูดจาของคุณอาจจะสร้างศัตรู หรืออาจจะทำให้ใครบางคนไม่พอใจรวมไปถึงเรื่องของการพิมพ์ การคอมเมนต์ในโลกออนไลน์ในสื่อโซเชียล ก็ต้องดูให้ดี ระยะนี้ชาวลัคนาราศีกันอาจจะดูไม่ค่อยมีความน่าเชื่อถือนะ ความหมายของสมัยคือปกติเนี่ยคุณจะดูน่าเชื่อถือ คุณจะมีเหตุมีผล ระยะนี้อาจจะไม่ค่อยมีเหตุผลนะ คนพูดอะไรเขาอาจจะไม่ค่อยเชื่อคุณสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นให้ดูเรื่องการวางตัวให้ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกันโดยเฉพาะคนที่ทำอาชีพเป็นนายหน้า ตัวกลาง ตัวแทน คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการนะคะ คนที่เป็นพนักงานขายต้องทำตัวให้ดี วางตัวให้เหมาะสม แล้วความน่าเชื่อถือมันจะบังเกิดนั่นเองนะคะ ชาวลัคนาราศีกันนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกดาวพระอาทิตย์มาเจอกันกับดาวพระอังคาร ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับผู้คน การมีปัญหากับคนรอบข้าง ทะเลาะกับเพื่อนร่วมงาน ญาติพี่น้องนะคะ ทะเลาะกับเพื่อนฝูงของคุณนะคะ คนใกล้ตัวบริวารหัวหน้างาน พยายามระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ให้มากเลยแล้วพอครึ่งเดือนหลังเนี่ยมีเกณฑ์นะคะ ที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีมากขึ้น โล่งอกโล่งใจมากขึ้น ดาวพระอาทิตย์ไม่เจอกันกับดาวพระอังคารแล้ว ดาวพระอาทิตย์จะโคจรมาอยู่ในเรือนพันธุ ก็อย่างที่สมัยบอกไปว่าคุณจะนึกถึงความมั่นคง คุณจะนึกถึงการสร้างเนื้อสร้างตัว คุณจะตั้งหน้าตั้งตาในการทำงาน มีพลังในการทำงาน มีความแอคทีฟ มีความกระตือรือร้นในการทำงานมากขึ้นเพียงแต่ว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยมีเกณฑ์ที่คุณจะใช้จ่ายเงินไปกับหลักทรัพย์เยอะ ใช้จ่ายเงินไปกับการซ่อมแซมเยอะ บ้านรถที่ดินใครรีโนเวทในช่วงนี้ก็คือเหมาะเลย ทำล้อกับดวงชะตาใครซ่อมแซมรถ maintenance รถก็คือเหมาะเลย แต่ถ้าใครไม่ได้มี plan ในเรื่องนี้เนี่ยพอจ่ายเงินทีนึงมันก็ปวดหัวเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดีนะ เดือนธันวาคมนี้มีเกณฑ์ได้ติดต่อกับ connection เก่า ได้เจอกับเพื่อนเก่า ได้เจอกับญาติเก่าๆที่ไม่เคยเจอกันนาน หรือบังเอิญเจอใครแบบที่คุณคาดไม่ถึงก็เป็นไปได้นะคะ และมีเกณฑ์ที่คุณจะเจอกับคนที่มีขั้นมีตำแหน่ง หรือเจอกับคนที่กว้างขวาง คนที่มีประสบการณ์สูง มีประสบการณ์เยอะอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ถือว่าเป็นจังหวะเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะสร้างความสุข สร้างความพึงพอใจให้กับชาวลัคนาราศีกันในหลายๆด้านนะคะ เป็นจังหวะที่เหมาะกับการทำบุญด้วยนะ ชาวกันจะทำบุญขึ้น ทำคุณกับคนก็ขึ้นนะคะ ทำบุญแล้วเห็นบุญทันตาเป็นลักษณะนี้นะคะ เพราะฉะนั้นพยายามมุ่งเข้าสู่เรื่องของการแบ่งปัน มุ่งเข้าสู่เรื่องของการทำบุญก็จะดีเลยทีเดียวนะคะ ชาวลัคนาราศีกันต้องระมัดระวังคนมาทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียง อันนี้ อันนี้ต้อง ต้องดูให้ดีนะ อย่าไปทำอะไรนอกลู่นอกทางผิดกฎผิดระเบียบขององค์กรหรือบริษัท คนจ้องจับผิดก็ยังมีอยู่นั่นเองค่ะคร่าวๆเท่านี้นะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวลัคนาราศีกันทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ